ไปเจอร้านอาหารญี่ปุ่นที่โคตรจะลับใน One Bangkok มา คือมันอร่อยและคุ้มมาก คิดดูว่าเซตเนี้ยแค่ แปดเก้าเก้า แต่ยกเซตมากันทั้งปลาไหลและปลาดิบถึง สาม ชั้น ที่ร้าน Gin Sara ร้านนี้เขาเป็นร้านดังในญี่ปุ่น ที่เรียกว่าเป็น number one sushi delivery in Japan เลย และตอนนี้เขามาเปิดเป็นร้านนั่งทานครั้งแรกในไทย signature ที่ต้องสั่งเลยจะเป็นอุนางิชิราชิบ็อกเป็นเมนูใหม่ที่เขาได้รวมทั้งปลาไหลและปลาดิบที่ยกกันมาถึง สาม ชั้น ชั้นบนจะเป็นพวกโชยุผักดองฟองเต้าหู้และซุปใส ส่วนชั้นกลางจะเป็นพวกเครื่องเคียงต่างๆที่บอกเลยว่าเขาให้มาเยอะอยู่ และชั้นล่างสุดจะเป็นไฮไลท์เลย ที่ครึ่งหนึ่งจะเป็นปลาไหลที่ชิ้นใหญ่มาก และอีกครึ่งจะเป็นข้าวหน้าปลาดิบรวมที่มีทั้งชูโทโร่แซลมอนอิคุระกิน signature ซูชิจะเป็นซูชิเซตที่บอกเลยว่าซูชิเขาทำมาดีมาก วัตถุดิบพรีเมียมที่ยกกันมาแบบครบเซตและปลาชิ้นหนามากสดอร่อย ที่เด็ดของซูชิที่นี่จะอยู่ที่ข้าวสีแดง ที่รสชาติอร่อยไม่เหมือนใครทำให้กินซูชิได้อร่อยขึ้นพันเปอร์เซ็นต์จริงๆ และโอโคโนมิดงบุริจะเป็นข้าวหน้าปลาดิบที่เลือกวัตถุดิบเองได้เลย คือเหมาะมากกับคนเรื่องมากแบบเรา ที่อยากกินอันนี้แต่ไม่กินอันนั้น เชฟก็คือจัดให้ได้ตามใจสั่งเลย